สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อนี้ขึ้น มาตรงนี้บ่ได้ไป airport ได้จ้ะเด้ออันนี้เซ็นทรัลแอร์พอร์ตที่มาจีไปเบิง เพิ่นจะมีขบวนพี่น้องจ๋าขบวนขบวนดอกไม้ ของเดือนกุมภานี่แหละเพิ่นจะอันมีขบวนมือใดเนาะจ้ะ อันนี้ทาง ยกระดับเข้าเมืองนะคะ พี่น้อง ปะเดี๋ยวจังไปเบิงตรงสวนบวกหาดเนาะจ้ะเนาะ ว่าเพิ่น ถึงไหนแล้วเนาะคะเนาะเพิ่นเอาดอกไม้มาปลูกนะคะ เพิ่นกะให้มัดกางเต็นท์ เป็นสุ่มจะขายของเนาะค่ะ อันนี้เป็นคุ้มเมืองเลยจ้ะเด้อ ใครเคยมากก็คือสีหูเนาะค่ะเนาะ โอ้ รถติดพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่ก็บอกให้เตรียมว่าคู่เกินอันว่าเพิ่นสิเปิดเมื่อใดไว้ว่า เพิ่นกำลังมาเตรียมเนาะจ้ะพี่น้อง พาเบิ่งจ้ะเนี่ยค่ะ เพิ่นก็จะมาให้ อ่าอ่าจองเนาะจ้ะขายของ เนี่ยค่ะ มาตกแต่งมาอันนี้นะคะ แต่ละอำเภอเนาะค่ะเนาะ สารภีสันกำแพง นะพี่น้อง ให้พี่น้องคะ ฝรั่งไม่ไป
ไม่ไป
แอบพี่น้อง นี่ บางด้านเพิ่นกะเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นกะลงไม้ลงเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นพวกกล้วยไม้เป็นพวกเนี่ยค่ะ ที่เพิ่นเอามาขายจ้ะพี่น้อง มาขายให้ ที่เฮามาเที่ยวกันนะคะ พี่น้องซื้อกลับบ้านจังซี่ค่ะ อุ้ยแม่จ๋าพ่อจ๋า เบาเบาเบาจ้ะ ค่ะ ตรงนี้เพิ่นก็จะเป็น อ่าต้นไม้ประดับเนาะพี่น้อง และเพิ่นก็จะประกวดกันด้วยจ้ะโซนนี้นะคะ ว่าผู้ใดรู้ได้ได้งาม อันนี้ยังไม่ open วันที่วันที่หนึ่งกุมภา อ่า วันที่หนึ่งกุมภาก็คือมือมืออื่นมั้งพี่น้องวันนี้ติมมาวันที่สาม
Tomorrow.
อ่าวันวันนี้ที่ติมไทยที่สามสิบเอ็ดด้วยจ้ะเด้อนี่เพิ่นเฮ็ดจังสีจ้ะพี่น้องค่ะ อันนี้คืออ่าได้วางสวนในสวนเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ อยู่ในรถด้วยจ้ะเด้อได้ตากับขอโทษได้หลายจ้ะตา carefully ค่ะ รถเก๋งเนี่ยมาเนี่ย พี่น้องคะแล้วเพิ่นก็จะมีขบวนนะมาจอดโซนนี่นะจ๊ะ ประกวดรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองเนาะค่ะเนาะ โอเค เดี๋ยว Tim จะพาไปเบิงหม่องอื่นน้ำเนาะพี่น้อง อยู่ในรถนี่แหละจ้ะ เนี่ยดอกไม้งามงามบ่ พี่น้อง Tim นั่งถาคนใหญ่ แล้วเนี่ยเป็นร้านซักผ้าพี่น้องค่ะ อบแห้งได้เลย ในตัวเชียงใหม่นะคะอ่ะฝรั่งก็มาซัก มากินข้าวพี่น้อง รออาหาร มาแล้วค่ะจานใหญ่ๆอาหารตามสั่งจ้ะกินง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ยาย พอยายมากินกาแฟ Tim บ่กินนะจ๊ะเนาะ Tim ก็เลยขอ ขอมะยาง ก็เลยมาเห็นผลไม้ พี่น้องคะ เพราะว่า ร้านที่กินข้าวอ่ะบ่มีบ่มีกาแฟ มีแต่กาแฟอัน เอ่อของ ของคนไทยเฮาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็กินกาแฟสดเพิ่นก็มาหา ร้านนั่งจ้ะ พี่น้องค่ะดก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 มันคือหน่วยอย่างนี้พี่น้องมา <laughs> Tim ก็จะว่าบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะ Tim เห็นเพิ่น เพิ่นดกแล้วก็กำลังสุกพี่น้อง อันนี้อยู่คูเมืองเลยจ้ะ คูเมืองเอ่อเชียงใหม่เฮานี่แหละจ้ะ อิ่มนะคะพี่น้องคะ ละหนึ่งค่ะอันเฮาไปนั่งน้ำเพิ่นเนาะจ้ะ มันก็ต้องสั่งเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ Tim ก็เลยมานั่งอยู่เนี่ยน้ำพี่น้องคะน้ำใสเด้จ้ะ อังดอกบัวกำลัง โผล่กำลังอันนี้เนาะค่ะ เนาะ ตรงนี้เพิ่นเฮ็ดสะพานข้าม ข้ามคูเมืองจ้ะ ช่วงนี้ เพิ่นเอาดอกไม้มาประดับเนาะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ Tim กับผ้า เลาะพี่น้องเลาะ มาเบิงที่ไอสวนบวกหาดเนาะจ้ะ มาเพิ่นจะมีขบวนมือใดยังสินะจ้ะ Tim ก็เลยผ่านตรงนี้ พ่อใหญ่มากินอัน กาแฟเนาะค่ะเนาะก็เลยมาอัดคลิปตรงนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศกับบ่ฮ้อนเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ Tim ก็ขอจบคลิปนะคะ ฝากช่อง Tim channel สบายสไตล์นำแน่เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Tim นำแน่เนาะค่ะเนาะ เข้ามาในเมืองจ้ะมื้อนี้ โอเคค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ